เฮ้ยเดี๋ยวทำไมล้วงอะไร
อะไร มันจะปิดแล้ว
จะปิดแล้วแล้วทำไม แล้วคุณจะเล่นอีกอ่ะจะปิดแล้วเนี่ย
ยังถ่ายคลิปอีก ผมจะเล่นเฉยๆแก้คัน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เหมือนคุณเห็นอะไรเกี่ยวกับโทเรบะไม่ได้นะ
ผมก็อยากเล่นไม่เคยเล่นเนาะ
นั่นไงนี่ไงทุกคนเนี่ยพี่เช้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นตู้โทเรบะมากแล้วก็เห็นนี่เนี่ยตัวสองขาไม่ได้เอาละหยอดละโอ้โหโห
5 แถม 1
อ๋อ5 แถม 1
รีบสิรีบ
ว่าทำไมมันหยอดรัวจังวะ
รีบรีบ
รีบเหรอเอา
แล้วบอกก่อนนะเล่นไม่เป็นด้วย
อ่ะมันมีแค่นี้เนี่ยอะไรวะเนี่ยหนึ่งคืออะไรอ้าวเดี๋ยวดูอ้าว
หนึ่งคืออะไร
รู้ยัง
ซ้าย
สอง1 กับ 2นะมีแค่นี้อาจี ว้าว
ว้าว
เร็วๆพี่ชาร์ปเร็ว
รอมันกลับมาก่อนเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆหนิพี่วาฬใจเย็นๆ
เอาละครับ แจ็คพอตแล้วอ่ะ
อ้าวกดผิด
ขาใหญ่มากเลยพี่ชาร์ป
โอ้ใหญ่มากไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ใช่แต่พี่เช้านี่เดี๋ยวมีทักษะนะรู้ว่าจะเกี่ยวอะไรยังไงให้มันมาทางไหน นี่ครับทุกคน สองเหรียญมาแล้วครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉียบเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้วครับ
ได้แบบงง
ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
ๆได้แล้วค่ะ
เอาเหรอ
เอ้าเฉียบเลยสองเหรียญมา
ทิมไหมทิมไม่ลงไหม
ที่ไม่ลงไหม
ไม่ลงทิมไม่ลงก็ได้ค่ะ
ที่ไม่ลงเลย
อ๋อ
แต่ว่าได้จริง
เฮ้ยสองเหรียญ
งง
โอ้งงมากตอนนี้ ปกติต้องทิ่มให้ลงหมดเลยป่ะฮะ
ๆใช่
อย่างนี้ถือยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องทิมให้ลงไปข้างล่างเลย
ถ้าปกติฮะ อ๋อมันยังไม่ได้ใช่ไหม ต้องทิ่มให้ลงข้างล่างพี่ชาร์ปคุณหยอดเหรียญไป5 เหรียญด้วย2 เหรียญ
น่าจะยาก
เอาละเว้ย
แต่ให้หน่อย
ไป
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เลย
จัดเลย นะ
นี่
เอาละครับนี่ความยากของมันอยู่ที่การทิ่มนะพี่ช้างนะ
เฮ้ยเรามีทักษะ
พี่ช้างเนี่ยเล่นโทเรบะตอนนี้ได้มากี่กล่องละ
เยอะมาก
ลงแล้ว
เนี่ยเห็นไหมจบ
นะ อ๋อไม่ต้องช่วยเหรียญเหลือด้วยเหรียญ
เอา แล้วทำไงก็เหรียญเหลือ
นี่เงิน
กระเป๋าวางได้
อ๋อนี่ไง
แล้ว
อ๋อ
นี่ไงเราเอาของอย่างอื่นที่ไม่ใช่ได้ไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วปิดห้องไปแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว เก็บแล้ว
ถ้าไม่มีแล้วอ่ะ
ห้องมาแล้ว
กระเป๋าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เหลือ2 เหรียญเขาให้กระเป๋าเดี๋ยวเราคืนเหรียญเขาไป
อ๋อเหรอ ก็หยอดไง2
เรา
เหรียญก็หยอด
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาให้เรา2 เหรียญไงเราคืนเขาสี่2
อ๋อ
เหรียญเมื่อกี้ กระเป๋าอะไรก็ได้ครับเอาแบนๆก็ได้อยากจะแกล้งอะไรให้เต็มที่เลยครับ
เป็นแบนโดเรมอนเหรอแก
โดเรมอนวางได้ไหมครับอันหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้มัน
หรือมันได้ทีละอันปะ อุ้ยพูดเอาจริงเว้ย
ยังไงอะคะ
จะหนีพี่วางตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่พี่เลยครับนั่นแหละครับจะวางมุมๆหรืออะไรเพื่อนผมได้หมด
จ้า
ได้หมดไง
จ้า
ได้หมดหมดเลย <laughs> ถ้าต้องวางอย่างนี้นะดูของแบนด้วยเอาแล้วครับพี่แจ๊ค เอาดิเอาดิ เอาว่าคุณดิ โอ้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  เฮ้ย ท่าไม่ดีแล้ว
ผมรู้แล้ว
เฮ้ย
ผมรู้แล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
<laughs>